หากคุณคิดว่าการเรียนในระดับประถมศึกษาและชั้นมัธยมศึกษา คือการเรียนรูปแบบเดิมๆ ทำแต่สิ่งเดิมๆ เรียนแต่สิ่งเดิมๆ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณลืมไม่ได้เลยครับ เพราะที่โรงเรียนวัดขนอนบ้านกรดแห่งนี้ เราไม่ทำแบบนั้นแน่นอน โรงเรียนวัดขนอนบ้านกรดตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เราจะให้คุณทำในสิ่งที่ไม่มีที่ไหนเคยทำมาก่อน โดยเรานั้นจะให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์จริง เพื่อให้คุณได้เข้าถึงองค์ประกอบของการเรียนรู้ โรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถที่หลากหลาย โรงเรียนของเรามีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่มีสื่อเทคโนโลยีครบถ้วนทุกชั้นเรียน พูดถึงห้องเรียนที่มีเนื้อหาเข้มข้นต้องที่นี่เลยครับ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ เป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมนักเรียนในด้านคณิตศาสตร์อย่างเข้มข้น หากคุณชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชอบการค้นคว้าและการทดลอง ต้องที่นี่เลยครับ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ เป็นห้องเรียนที่ให้นักเรียนได้ค้นคว้าและทดลองหาข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้ทั้งความสนุกและความรู้ควบคู่กันไป หากคุณสนใจด้านดนตรีและการร้องเพลงต้องที่นี่เลยครับ ห้องดนตรีสากล เป็นห้องเรียนที่ให้นักเรียนได้ฝึกในด้านของการเล่นดนตรีและการร้องเพลง คุณชอบการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายต้องที่นี่เลยครับ วิชาพละศึกษาเป็นห้องเรียนที่เสริมสร้างความรู้และทักษะด้านกีฬาต่างๆที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเรียนที่โดดเด่น ทางโรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในหลักสูตรรายวิชาการงานอาชีพกับวิทยาลัยสารพัดช่าง ให้ได้ฝึกอาชีพระหว่างเรียน เพื่อเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ในระหว่างเรียนและในอนาคต มีการจัดการเรียนการสอน การทำดอกไม้ประดิษฐ์และของชำร่วย การจับจีบและการผูกผ้าเพื่อตกแต่ง การทำขนมอบทั่วไป การทำอาหารว่างไทย โปรแกรมตกแต่งภาพด้วยคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนวัดขนอนบ้านกรดได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเงิน และที่ว่ามาทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ ท่านผู้อำนวยการสุดาทิพย์สิริบุตรวงศ์คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ทุกคนครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราจะก้าวไปสู่อนาคตด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรามาเริ่มกันที่นี่ครับ ที่โรงเรียนวัดขนอนบ้านกรด